สวัสดีครับท่านที่สนใจในเรื่องลายมือนะครับวันนี้เรามานั่งคุยกันสบายๆในเรื่องลายมือในรายการลายมือปฏิรูปทาง YouTube นะครับซึ่งจะมีหลายๆตอน ก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องจอมวางแผน เรามาดูซิว่าบุคคลใดที่จะมีการวางแผนเก่งๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงานนั้นจะมีเครื่องหมายอะไรอยู่ในมือดูไม่ยากครับ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างของมือกันเลยนะครับ โครงสร้างของมือที่ผมจะวาดก็คือ 1 มีเส้นหลักๆก็คือเส้นชีวิต 2 เส้นสมอง 3 เส้นใจ อันนี้เป็นเส้นหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมี3เส้นหลักๆคราวนี้มาดูที่ต้นเส้นใจครับที่เราจะดูว่าคนที่จะวางแผนเก่งๆหรือทำงานมีความคิดเริ่มสร้างสรรค์นั้นสังเกตอะไรสังเกตที่ต้นเส้นใจครับตรงนี้เรียกว่าต้นเส้นใจ แล้วก็ลากไปเงี้ยปลายเส้นใจ ถ้าต้นเส้นใจของใครก็ตามมีเส้นแตกอย่างเงี้ย แตกขึ้นแตกลง ยิ่งแตกมากยิ่งดีนะครับ แสดงว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่มีความคิดความอ่านฉลาดเฉลียวมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทำอะไรมักจะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วจึงทำตามแผนนั้นนะครับคราวนี้เรามาดู ถ้ามือใคร ถ้ามือลูกมือหลานหรือมือบุคคลที่เราจะมอบหมายงานถ้าเป็นอย่างนี้ มีเส้นแตกนิดหน่อยอย่างนี้แสดงว่าเขาทำงานอะไรแล้วเขาไม่ค่อยจะวางแผนนัก อยากทำอะไรก็ทำเลยนะครับวันนี้ความสำเร็จมันก็เกิดน้อยลง อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายนักหรือความคิดเริ่มสร้างสรรค์ของเขาก็จะมีลูกพลิกแพลงน้อย ดังนั้นถ้าท่านจะมอบหมายให้คนอย่างนี้ทำงานเนี่ยก็มอบหมายได้ครับแต่ว่าท่านจะต้องบอกเป้าหมายที่ต้องการให้ชัดเจน บอกวิธีการที่จะไปทำให้ชัดเจนแล้วให้เขาทำตามวิธีการที่เราบอกไปก็จะสำเร็จได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าหากว่าลักษณะของมือคนที่เราจะมอบหมายงานเป็นแบบนี้ ท่านบอกเป้าหมาย บอกงบประมาณบอกเวลาที่ต้องการ คนนี้เขาจะไปคิดหาวิธีการมีกลยุทธ์ในการคิดเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงานให้ท่านจนสำเร็จจนได้นะครับคราวนี้ถ้าหากว่าลูกหลานของเรามีมือแบบนี้ ก็ดีมาก แต่ถ้าหากว่าลูกหลานของเรา มีเส้นน้อยอย่างเงี้ย เราก็ต้องฝึกนะครับต้องฝึกต้องส่งเสริม พยายามทำยังไงให้เขามีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มากๆวางแผนเก่งๆต้องอบรมสั่งสอนนะครับคราวนี้มาดูมือจริงกัน มือจริงของคนที่วางแผนเก่งๆครับดูมือขวาก่อนก็ได้ครับดูมือขวาก่อนก็ได้ครับนี่จะเห็นต้นเส้นใจเขาเห็นไหมนี่ต้นเส้นใจแล้วก็ลากยาวไป นี่ตรงนี้ผมจะวงกลมให้นะครับ ตรงนี้คือต้นเส้นใจเขาเหมือนหางศรนะครับ แตกขึ้นแตกลงเยอะแยะเลยอย่างเนี้ย ฉลาดเฉลียวมีความคิดและเริ่มสร้างสรรค์นี้มาดูมือซ้ายของเขาครับ มือซ้ายของมือนี้ก็ แตกนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีทั้งสองมือเครื่องหมายนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นคนที่วางแผนเก่งๆแล้วก็จะมีเครื่องหมายทั้งสองมืออันนี้พิมพ์มาจากมือจริงนะครับพิมพ์มาจากมือจริง ท่านที่เคารพครับการวิเคราะห์ลายมือนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อ พวกเราที่เราจะวิเคราะห์คนจะมอบหมายคนจะทำงานให้ได้ตามเป้าหมาย ต้องดูตรงนี้ครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยากอะไร นี่คราวนี้ในตอนหน้าเราจะมาคุยกัน ในเรื่องของคนจิตใจโลเลเป็นอย่างไรนะครับ คนจิตใจโลเลเป็นอย่างไรจะมีเครื่องหมายอะไร เราก็จะมาคุยกันในลายมือปฏิรูปทาง YouTube ในตอนต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ